วันนี้ไปเฮ็ดภารกิจเสี่ยงตายครับพี่น้อง สวัสดีครับหากินริมคลองครับ วันนี้ว่าได้พาไปออกหมายทางไหนครับพี่น้อง ช่วงนี้น้ำขุ่นครับ ไปยิงปลาก็บ่ได้ ไปตกปลาก็บ่ได้ครับ น้ำขุ่นครับ มื้อนี้ไปเฮ็ดภารกิจเสี่ยงตายครับพี่น้อง ว่าสิพาพี่น้องไปเบิ่งต่อครับว่าสิพาไปเอาต่อครับ เดี๋ยวไปเบิ่งหางต่อนำกันก่อนครับ ไปครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งหางต่อครับ ไม่เห็นไว้หวานนี่ครับพี่น้อง กล้องย้อนแสงไงเด้อครับ เขาไปเบิ่งก่อนครับว่าเขาเอาไปเนาะ หวานมาตัดหญ้าอยู่ข้างหน้านี่ครับ ไปให้งัวหวาน ก็ได้เห็นแม่บินเขาบินออกเลยน้ำเบิ่งครับ เดี๋ยวผมไปถ่ายหังให้เบิ่งนะครับ อยู่ติดดินเลยนะครับพี่น้อง ต้องบอกว่าฟุกครับ ฟุกคักเลยเมื่อวานนี่ เขามาเอาหญ้าให้ผมครับ อยู่หลังบ้านนี่นะครับ ผมถ่ายเบิ่งไกลๆนะครับพี่น้อง กล้องมืดเนี่ยนะครับ ย้อนแสงครับ แป๊บนึงครับ เดี๋ยวผมเอาให้เบิ่งหางต่อครับฮอดแล้วครับ นี่พี่น้องเห็นบ่ครับ นี่ ตัวบินเข้าบินออกนี่นะครับ นี่เห็นบ่พี่น้อง นี่ครับ เต็มเลยครับแถวนี้ครับ นี่ พี่น้องไปนี่ครับ เดี๋ยวผมไปเบิ่งหางครับ นี่พี่น้อง อยู่ในนี่นะครับ นี่เห็นบ่ครับ เดี๋ยวผมซูมไปเบิ่งครับ นี่ครับ นี่ตัวบินเข้าบินออกเต็มเลยครับ หางแงอยู่เลยครับ ไปครับ เดี๋ยวไปเอาสุดเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับพี่น้องครับ อู้ยครับพี่น้อง ดูหางครับ อู้ยอลังการครับ เบิ่งเอาพี่น้องครับ อู้ ไงครับ แป๊บนึงนะครับ โอ้หลุมครับพี่น้องเบิ่ง เต็มกล่องเลยครับ โอ้โห แป๊บนึงนะครับเด้อ กล่องสั้นๆแน่เด้อพี่น้อง โอ้สุดยอดครับ พลาดคือชีวิตครับพี่น้องพลาดบ่ได้ครับ สุดต้องลอยครับ สุดต้องลอยแล้วใจต้องลอยน้ำเด้อพี่น้อง เบิ่งหางครับ เบิ่งแม่ครับผมครับ โอ้ จอด พี่น้อง โอ้ ยอดเลยครับ เดี๋ยวออกไปเบิ้งน้ำกันครับ นี่ครับ โอ้ ยอดพี่น้อง สุดยอดครับสุดยอดครับ โอ้ เต็มเต็มเลยครับ เบิ้งเอาครับ แป๊บนึงนะครับเด้อ ผมเอานี่ออกให้เบิดกันนะพี่น้อง โลกว่ามีแท้ๆนะครับพังนี่พี่น้อง เอาแม่ออกให้เบิดกันครับ ฐานวะเนี่ย สี่ฐานพี่น้อง สี่ฐานที่หามีบ่หลายครับ ฐานที่หามีน้อยนึงครับ เนี่ยพี่น้องโอ้ สุดยอดเลยครับเดี๋ยวครับฐานทั้งในเดี๋ยวครับ เดี๋ยวเอาออกให้เบิดนะครับ เดี๋ยวผมไปแกะไอ้เบิ้งเนาะ โอ้ โอ้ ต้องมีเกือบ2 โลครับทั้งนี้พี่น้อง โลครึ่งบ่ขาดดอกครับ เดี๋ยวเอาไว้ไม่ออกอีกก่อนครับ อึ๊บ โอ้สวยงามพี่น้อง สวยงามเลยครับเบิ่งแม่นพุ่นนะครับพี่น้อง บินน้ำผม เบิ่งเอาครับ อันตรายถึงชีวิตครับ ไปครับ ปึ๊บ แป๊บนึงด้วยครับ บังนะ โอ้สุดยอดครับ เดี๋ยวเคลียร์ ตัวแม่นออกให้เบิดก่อนครับ ตรงนี้โลกว่า2 โลแหละพี่น้อง หนักอยู่ครับ แม่มัน นะครับฐานแรก มีลูกครับ มีหน่อยหนึ่ง ซูมเข้ามาเลยฐานที่สอง โอ้เสียกระสัน โอ้ ระวังด้วยทีนี้ แผ่นที่สองครับพี่น้อง เห็นปะ สองแผ่นครับ อู้แผ่นนี่สุดยอดเลยครับ ขออนุญาตเอาแม่นออกก็ได้ครับพี่น้อง โอ้เสียกกระสันเนาะ โอ้ แผ่นนี้สุดยอดครับพี่น้อง เบิ้งครับ โอ้สวยงามครับ คุ้มครับคุ้ม โอเค หนึ่งแผ่นครับพี่น้อง แผ่นที่จะเด็ดหรอวะ เต็มครับ สุดยอดครับ แผ่นสุดท้ายครับพี่น้อง ครับพี่น้องถอดชุดออกแล้วครับ ห้อนครับ โอ้สุดยอดครับ ไม่ได้เปิดพัดลมครับ เดี๋ยวเพิ่งผลงานครับนี่ครับพี่น้อง ได้มา แผ่นละ3แผ่นไงครับพี่น้องแล้วก็4แผ่น1แผ่น1แผ่นหนึ่งมาเต็มดีมาเลยครับ เดี๋ยวผมถ่ายผลงานล้อมให้เบิ่งครับ นี่ครับพี่น้อง งามๆครับ ถ่ายเบิ่งใกล้ๆครับ สุดยอดครับ กำลังกอนางพญาเลยนะครับพี่น้องนี่ซุ้มนางพญาครับซุ้มไม่ไงกูมูนี่ครับ เต็มเลยครับนะครับ ดินดึกดักดึกดักเลย เบิ่งแต่ละแผ่นครับ บ่ขาดโลเคิงครับพี่น้อง คิดว่านะ มีไงครับ เศร้าหอบๆเลย ครับพี่น้อง เห็นได้ครั้งหนึ่งก็ สรุปก็เอาได้อยู่ครับ แต่พอถึงจากโตนะครับ <laughs> ครับผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ไลค์กด Subscribe กดแชร์ในช่องหากินริมคลองกันด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องฝากผลงานไว้ มันๆครับ ไปครับสุดยอดครับ ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็คือสิขอจบไปเพียงส่ำนี้นะครับกับผลงานก็ พอได้อยู่ครับ สุดยอดอยู่ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ